สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะนี่จะมาแจ้งพิกัดบ้านนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดกระบี่เลยนะคะ ลูกค้าและก็วันนี้ที่จะต้องมาแจ้งจริง ๆ เลยก็แล้วก็ย้ำกันจริงๆเลยก็คือเป็นโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าจะมีฟรีโอนนะคะฟรีแอร์และฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังนะคะ ลูกค้าและก็ที่สำคัญมันอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะหนึ่งที่จอดรถนะคะ แล้วก็เราฟรีการต่อเติมครัวและก็โซนซักล้างให้ด้านบนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่ารายละเอียดกว้างยาวเท่าไหร่ของโครงการนี้นะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าโครงการนี้อย่างที่นี่ย้ำไปเลยนะคะ ว่าอยู่ใจกลางเมืองนะคะ เหมาะสำหรับอาชีพอะไรบ้างที่ถ้าเกิดว่า อ่ะเราอยากอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกระบี่เนี่ยและเราอยู่โซนนี้เราจะประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะคะนี่ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้จะอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นการสอนพิเศษเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยและละแวกนั้นเด็กนักเรียนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็แนะนำเป็นการเปิดสอนพิเศษนะคะ หรือว่าติวเตอร์อะไรนะคะ จะเหมาะมากเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็น ร้านนวดร้านสปานะคะ เพราะเนื่องจากว่าโซนตรงนั้นเป็นย่านธุรกิจ มีทั้งแม่ มีทั้งแม่ค้า มีทั้งคุณครู มีทั้งผู้ประกอบการอิสระเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และก็จะมี คนประมาณวัยกลางๆคนนะคะ วัยทำงานเนี่ยคือสัญจรไปมาซึ่งเยอะมากๆเลย แล้วก็เหมาะกับร้านนวดร้านสปาแน่นอนนะคะ นี่ก็แนะนำให้อีก อีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่ว่าถ้าเรามา เช่าหรือมาซื้อที่โครงการนี้ เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่สามนะคะ นี่ขอแนะนำเป็น ร้านเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ที่สอนพิเศษติวเตอร์แล้วเนาะแล้วก็ร้านนวดนะคะ ร้านทำผมนะคะ แล้วก็ เปิดปล่อยเช่านะคะ หรือว่าหอพักก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีกลุ่มลูกกลุ่มนักเรียนบางกลุ่มนะคะ ที่เขาก็ยังหาหอพักหอหาหอหาหอให้เช่านะคะ ลูกค้าหาหอเช่านะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนอิสลาและโรงเรียนอมาตย์ซึ่งสามารถที่จะปล่อยเช่าได้อย่างสบายๆเลยนะคะสำหรับหอพักนักเรียนนะคะมีแนะนำเลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นโครงการที่ว่าตอนนี้มันมาแรงแล้วก็มาดังจริงๆเลยตอนนี้นะคะ ที่ว่าที่สำคัญก็คือการออกแบบ การออกแบบบ้านนะคะ เป็นทรง ค่อนข้างจะโมเดิร์นเลิศหรูมากๆ และ ที่สำคัญเลยลูกค้าจ๋าเฟอร์นิเจอร์ที่ทางเจ้าของโครงการแถมให้นะคะ เป็นของดีๆทั้งนั้นเกรดพรีเมียมทั้งนั้นนะคะ บอกได้เลยว่ามาจากโฮมโปรเลยทีเดียวเลยลูกค้าจ๋ามันมันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกให้ฟังว่า บ้านนี้นะคะมีมีเนื้อ